Drop it.
你们好 สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนของเหล่าซือมิ้งนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนเนาะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เหล่าซือก็ได้ลงในเรื่องของแนวทางนะคะ ข้อสอบเนาะเป็นแนวทางข้อสอบเกี่ยวกับคำศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของสระถูกต้องไหมคะ ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมทบทวนกันอีกรอบนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นวันแม่แล้วเนาะเมื่อที่ผ่านมาใช่ไหมเมื่อวานเนาะ วันนี้วันที่ 13 นะคะ 13 สิงหาเป็นวันศุกร์วันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่นะคะ ซึ่ง เราไม่ได้มีเรียนด้วยกันเนาะแต่สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือมิ้งก็จะมี กิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนร่วมสนุกด้วยกันนะคะ บอกรักแม่เนาะอาจจะมียังไงนั้นเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เหล่าซือจะให้นักเรียนเลือกนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับ ความหมายคำในภาษาจีน สุขสันต์วันแม่ในภาษาจีนเรียกว่ายังไง ดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไรในภาษาจีนเรียกว่าอะไรเนาะยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อน แล้วก็รวมไปถึงคำอวยพรนะคะ คำอวยพรเกี่ยวกับวันแม่เนาะในภาษาจีน โอเค ยังไงพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ลูกสำหรับวันแม่นี้นะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะ เมื่อผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้เนาะเป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันที่รำลึกนึกถึงพระคุณของคุณแม่นะคะ ที่ให้เราลืมตาดูโลกเนาะแต่ที่จริงแล้วเราก็ไม่ควรที่จะให้ความสำคัญแค่ในวันแม่วันเดียวนะคะ ซึ่งเราควรที่จะให้ความสำคัญของแม่เราอะในทุกๆวันเนาะถูกต้องไหมคะ และ มาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ ในส่วนของดอกไม้นะลูก ดอกไม้ประจำวันแม่ คือดอกอะไรเอ่ย ดอกไม้ประจำวันแม่นะคะ คือดอกมะลิถูกต้องไหมลูกดอกมะลินะคะ ในภาษาจีนเรียกว่า โม่ลี่ฮวา โม่ลี่ฮวานะคะ โม่ลี่ฮวาแปลว่าดอกมะลิ โอเค สุขสันต์วันแม่สุขสันต์วันแม่นะคะ หรือว่าวันแม่แห่งชาตินะคะคำนี้ก็ใช้ด้วยกันได้ สุขสันต์วันแม่นะคะ ในภาษาจีนเรียกว่า母亲节快乐母亲节快乐นะคะ ต่อมานะลูก เรามาดูในเรื่องของคำอวยพรนะคะคำอวยพรในวันแม่เนาะ เป็นการบอกรักแม่อะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากคำว่า我爱妈妈ฉันรักแม่ในภาษาจีนเนี่ย มันยังมีคำไหนอีกนะ ซึ่งวันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะมีกิจกรรมท้ายคลิปให้นักเรียนร่วมสนุกกันนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเรามารอดูกันก่อน ดังนั้นวันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะพานักเรียนมารู้จักกับคำอวยพรนะคะ วันแม่ในภาษาจีนกันละกันเนาะ วันนี้เหล่าซือยกมาสองประโยคด้วยกันนะคะ มาดูประโยคที่ 1 กันเลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า 祝您身心幸福祝您身心幸福祝您แปลว่า ขอให้นะคะ ขอให้คุณ ขอให้ท่าน 您您แปลว่าคุณ แปลว่าท่าน ถูกต้องไหม身心身心เนี่ยแปลว่าหัวใจนะคะ心แปลว่าหัวใจ身心แปลว่าข้างในความรู้สึกเนี่ยแปลว่าความในความรู้สึก แปลว่าหัวใจก็ได้นะ幸福แปลว่าความสุขมากๆ ประมาณนั้นนะลูกนะ祝您身心幸福แปลว่าขอให้แม่มีความสุขมากๆมาดูคำต่อมานะคะ ประโยคนี้นะลูก祝您身体健康祝您身体健康นะคะนะลูก祝您ก็แปลว่าขอให้ใช่ไหม祝您แปลว่าขอให้คุณ ขอให้ท่านนะคะ身体身体แปลว่าร่างกายนะลูก健康แปลว่าแข็งแรง ดังนั้นประโยคนี้มีความหมายว่าขอให้แม่มีความสุขภาพแข็งแรงนะคะโอเค ต่อมา เดี๋ยวก่อนที่เหล่าซือจะมีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมทำนั้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองทบทวนคำศัพท์ หรือทบทวนเชิงสือกันดีกว่านะคะ ตอกย้ำซ้ำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเก่งเองเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะสอบแล้วเนาะ เรามาลองดูคำศัพท์กันก่อนดูเลยคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าไงลูกอ่านไปพร้อมกับเหล่าซือได้เลยนะคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าตู้จื่อตู้จื่อนะคะ ตู้ตอเต่านะลูกไม่ใช่ทู่นะมีนักเรียนบางคนจำผิดนะ ตู้จื่อแปลว่าท้องถูกต้องไหมมาดูคำต่อมากันเลยนะคะคำนี้นะลูกอ่านออกเสียงว่าเฟยจีเฟยจีนะคะเฟยจีแปลว่าอะไรเอ่ยนกไม่ใช่ เครื่องบินนะคะเฟยจีแปลว่าเครื่องบินนะลูกเฟยแปลว่าบิน จีแปลว่าเครื่องนะคะ เครื่องบินจำง่ายๆคำต่อมาคำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะคำศัพท์ใหม่เมื่อเราซื้อได้ลงให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าหลองหลองนะคะหลองหลองในที่นี้แปลว่าอะไรคะลูก มังกรเก่งมากเลย หลงนะคะ แปลว่ามังกรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมจี้จู้ด้วยนะ จี้จู้แปลว่าจำนะจำด้วยนะ เพราะว่าเหล่าซืออาจจะเอาไปออกข้อสอบนะคะ ไม่อาจจะแหละ เหล่าซือทำข้อสอบมาที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหล่าซือไม่สามารถที่จะบอกให้ได้นะว่าออกตรงไหนยังไง แต่ว่าให้เป็นแนวทางให้นะคะ ยังไงนักเรียนก็ค้นคว้าเพิ่มเติมเองด้วยเนาะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซือมีคำศัพท์คำใหม่มาให้คำนี้เนาะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าหลินนะลูกหลินแปลว่าป่านะคะหลินนะลูกนะหลินแปลว่าป่านะคะลูก โอเค วันนี้นะคะก็มาถึง กิจกรรมของเราแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมท้ายบทนะคะ ในส่วนของกิจกรรมเรานี้ แน่นอนเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับวันแม่นะคะที่ผ่านมานะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนสิงหา เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เป็นเดือนเกี่ยวกับวันแม่นะคะ เกี่ยวกับแม่นะ โอเค ดังนั้นเหล่าซือก็มีกิจกรรมให้นักเรียนเลือกนะคะ อยู่ด้วยกัน 2 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเขียนการ์ดอวยพรวันแม่นะลูกนะ เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือว่าภาษาจีนก็ได้ เราสามารถ search ใน Google ก็ได้ หรือว่าจะดูตามที่เหล่าซือยกตัวอย่างให้ดูก็ได้นะคะ และกิจกรรมที่ 2 นะคะ อัดคลิปนะคะอวยพรวันแม่นะคะ ในส่วนของการอัดคลิปนะคะ เหล่าซืออยากจะให้นักเรียนอวยพรนะคะ คุณแม่เป็นภาษาจีนนะคะ เน้นย้ำนะลูกเป็นการฝึกฝนเรานะคะ พูดผิดถูกไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เราได้ฝึกฝนและมีความพยายามนะคะ เหล่าซือเชื่อว่าคุณแม่ก็คงจะซาบซึ้งไม่ต่างกับเหล่าซือเหมือนกันเหล่าซือเห็นความพยายามของนักเรียนนะคะ ในการ ที่จะบอกรักแม่เป็นภาษาจีนนะคะ เพราะยังไงวันนี้วิชานี้คือภาษาจีนเนาะเหล่าซือก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ดึงศักยภาพตัวเองออกมานะคะ มาโชว์นะคะเราซื้อเพิ่มเติมนิดนึงนะลูกในการถ่ายคลิปนะคะ นักเรียนจะถ่ายคลิปคู่กับคุณแม่ก็ได้นะคะ บอกแล้วคุณแม่นะคะ แล้วก็ให้คุณแม่อยู่ในฟิล์มด้วยเนาะหรือว่าเราจะ อัดแค่ตัวเราเองคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคเนาะใครมีอะไรสงสัยหรือยังไงก็ทักมาถามเหล่าซือก่อนก็ได้นะคะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ ลูกก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะลูกนะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองใน Google Classroom ด้วยนะ และอย่าลืมที่สำคัญใกล้สอบแล้วนะคะ งานอะไรที่ค้างนะคะ ก็พยายามเคลียร์ให้เรียบร้อยเนาะแล้วเราจะได้ทบทวนเนื้อหานะคะ แต่ช่วงนี้ยังไงก็เดี๋ยวในส่วนงานค้างนะคะ เดี๋ยวค่อยส่งก็ได้แต่ก็พยายามเร่งรีบหน่อยนะ เพราะเราซื้อก็ทำคะแนนให้นักเรียนอยู่เรื่อยๆเนาะเก็บคะแนนให้เด็กอยู่เรื่อยๆเนาะและในส่วนของข้อสอบนะคะ เราซื้อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ เหลือแค่ วันสอบนะคะ เหลือแค่มีนักเรียนมาสอบแค่นั้นเองนะคะ ข้อสอบคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงนะคะ เหล่าซือออกไม่ยากนะคะ ไม่ยากถ้าใครตั้งใจเรียนคือทำได้แน่นอน เต็ม 10 เลยนะคะ ข้อสอบของเหล่าซือมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ 10 ข้อ 20 คะแนน ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ขอให้โชคดีแล้วกันในการสอบครั้งนี้นะคะ สอบมิดเทอมของเรานะคะ เหล่าซือขอนักเรียนโชคดีในการสอบนะจ๊ะ ทุกๆวิชาเลย โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า บ๊ายบาย。